ใครมีปัญหาแบบแม่บ้างคะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องเล็ก ขนาดเบาก็จริง แต่แรงดูดน้อย แถมยังต้องคอยเทฝุ่นออกจากเครื่องบ่อยๆ กว่าจะทำความสะอาดเสร็จก็เสียเวลาไปเยอะอยู่ค่ะ แม่เลยจัดเครื่องดูดฝุ่นสแตนเลส สิบแปด ลิตรมา ในกล่องมีอุปกรณ์ครบ ประกอบง่ายมากค่ะ ล้อยางป้องกันรอยขีดข่วนกับพื้นได้อย่างดี เครื่องดูดฝุ่นนี้ ดูดฝุ่น ดูดน้ำ เป่าลมได้ในเครื่องเดียว ระบบกรองฝุ่นแบบไมโครฟิลเตอร์ กรองฝุ่นอนุภาคเล็กเข้าไปในตัวกรอง ส่วนอนุภาคใหญ่จะตกสู่ถังด้านใน แยกเอาไปทิ้งได้สะดวกมาก นอกจากดูดฝุ่นแล้วก็ยังเป่าลมทำให้พื้นแห้งได้อีกด้วย ถัง สิบแปด ลิตร จุฝุ่นได้เต็มพิกัดเลยค่ะ มีสัญญาณเตือนเมื่อฝุ่นเต็มด้วย เอาจริงๆ แม่ดูดฝุ่นทั้งบ้านก็ยังไม่เต็มเลยนะ ฝุ่นเยอะขนาดไหน หรือจะเป็นขยะชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็เอาอยู่ค่ะ ดูดแรงสะใจแม่จริงๆ นึกว่าเครื่องใหญ่จะเทอะทะ แต่กลับคล่องตัวกว่าที่คิด ดูดฝุ่นเสร็จเร็วก็มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นหรือไปพักผ่อนก็ได้ เครื่องดูดฝุ่นถังสแตนเลสลดราคาบ่อยมาก ใครสนใจพิกัดในคอมเมนต์นะคะ